จ้าตอนนี้เข้ามาถึง Falun แล้วนะคะ พี่น้องเบื้องด้านหน้าพูนไกลๆนั่นนะคะ เป็นหม่องที่ว่าเขาเล่นสกีนะคะ สกีสิไหลลงมาตามภูเขานะคะ เห็นบ่คะ มันจะเป็นที่สถานที่เขาเล่นสกีเลยนะคะ จะขึ้นไปมันจะมี กระเช้าขึ้นไปนะคะ แล้วก็ลงมาตามเครื่องนะคะ มันไกลมากแม่น้อยบ่มีกล้องที่ซูมได้เนาะค่ะ เห็นบ่คะ ไกลๆนู่นนะคะแหล่งที่เล่นสกีสวยมากงามมากเลยค่ะ ตรงนี้เป็น Falun นะคะเขามาในตรง Falun แล้วนะคะกลางเมืองแล้วนะคะ หลังจากเมื่อกี้ออนสดไปเนาะค่ะ พี่น้องเตือนบอกว่าเน็ตบ่ดีจ้าแม่น้อยแม่น้อยก็เริ่มตัดเลยตัดให้เพราะว่ามันอยู่ตรงริมแม่น้ำนะคะ มันจะบ่ค่อยปานใดสำหรับการเบิ่งคลิปช่วงนี้นะคะ ขอออกตัวไว้ก่อนว่าแม่น้อยบ่ได้เอาคอมมาเพราะว่าบ่มีเน็ตหลายนะคะ ก็เลยเอามานี่ค่ะ เห็นบ่คะ ให้เบิ่งใกล้ๆเห็นบ่คะนั่น นั่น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 นะคะ มันจะโยกโยกแน่นะคะรถเพราะว่า แม่น้อยบ่ได้เอาคอมมามันตั้งค่ามันจะไปเข้าไปปรับการเต้นของกล้องบ่ค่อยได้เนาะค่ะ ถือว่าเป็นธรรมชาติแล้วกันเนาะค่ะ อันนี้ก็ขอน้อมรับความบ่สะดวก ไว้ณตรงนี้เนาะจ้ะนี่ค่ะ เราจะเห็นตรงนี้จะเป็นโรงเรียนนะคะ เป็นโรงเรียนเป็น โรงเรียนแล้วก็จะเป็นย่านกลางเมืองเข้าไปข้างในนะคะ เป็นเมืองที่สวยงามอีกอันนึงสำหรับ Falun เนาะค่ะ นะคะ เห็นบ่คะ อยู่ข้างหลังกกไม้เห็นบ่นั่นหมองเขาเล่นสกีหน้าหนาวกันนะคะ อยากถ่ายให้เบิ่งชัดๆมันจอดบ่ได้นะคะรถมันจอดข้างทางไม่ได้เลยเนาะค่ะ เราก็จะเห็นได้ประมาณนี้นะคะผ่านด้านหน้ามันไปนะคะ นี่ค่ะ ที่เขาเล่นสกีกันสวยมากนะคะ เห็นไหมคะ ทางลง สวยงามมากนะคะ หนึ่งความ ที่เที่ยวนะคะ เบิ่งสถานที่ที่เขาออกกำลังกายหรือพักผ่อนหย่อนใจกันนะคะ ในช่วง หน้าหนาวหน้าหิมะเนาะค่ะบรรยากาศวิวทิวทัศน์ของ Falun ก็มีความสวยงามเขียวชอุ่มทุก ๆ ที่นะคะ ก็เดี๋ยวจะลงเขาขึ้นเขาขึ้นลงเขาขึ้นเขา ข้างหน้าก็จะเป็นเรสวิกนะคะ ข้างหน้าจะเป็นเรสวิกเป็นสถานที่ตากอากาศอีกหม่องหนึ่งนะคะ ซึ่งมี เขาเอิ้นหยังอะ เป็นท่าเรือนะคะ เป็นท่าเรือไปที่จอดเรือสวยมาก เดี๋ยวแม่น้อยจะถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะได้รักจากใจจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ